ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับ รับจดทะเบียนสมรสคนไทยกับคนพม่า คนกัมพูชา และชาวต่างชาติทุกสัญชาตินะครับ วันนี้เป็นวันที่ 15 นะครับ มิถุนาปี 2566 นะครับ พรุ่งนี้วันที่ 16 นะครับ มิถุนายนปี 2566 นะครับ พรุ่งนี้ทางทีมงานผมนะครับ ทางตัวผมเนี่ย มีนัดการจดทะเบียนสมรสนะครับ ทั้งหมด นะครับ ทั้งหมดที่ เอกสารที่เสร็จนะครับ ประมาณ 18-19 คู่นะครับ ทีนี้ เราจะนัดแบ่งออกเป็น 2 วันนะครับ เนาะก็วันที่ 16 เนี่ยผมนัดได้ 10 คู่ นะครับ 10 คู่สมรสนะครับ ก็จะมาจดนะครับ 10 คู่ก่อน นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเลื่อนจดไป นะครับ จะเลื่อนจดไปวันที่ 19 นะครับ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง นะครับเนาะถ้าใคร สนใจนะครับ หรือว่าสะดวก นะครับ อยากจะมาเจอตัวผมนะครับ ก็สามารถ inbox เข้ามาได้นะครับ ว่าผมเนี่ยจดที่สำนักเขตที่ไหนนะครับ สอง บางคนเนี่ยนะครับ หรือบางคู่สมรสเนี่ยอยากมาเจอหน้างานนะครับ อยากมาดูการจดว่า พวกผมเนี่ยจดกันได้จริงไหมใช้เวลานานไหมนะครับ เนาะ มีการหลอกลวงกันไหมอะไรไหมนะครับ ตรงนี้ก็สามารถนัดผมเข้ามาได้จะมาดูหน้างานได้นะครับ เนาะ สามนะครับ บางคน อยากมาเจอตัวผมนะครับ แต่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะจดหรือไม่จดก็ไม่เป็นไรครับ ก็มาดูมาคุยกันก่อนก็ได้ นะครับ ผมจะให้ดูเอกสารในการจดทะเบียนสมรสนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นะครับ สิ่งสำคัญนะครับ ผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยคือการ หลังจดทะเบียนเนี่ย นะครับ ว่าคู่สมรสต้องดำเนินการในส่วนไหนบ้างนะครับเนาะ นะครับ ถ้ามาเจอตัวผมเนี่ยก็จะดีอย่างนะครับ คู่สมรสเนี่ยก็คือผมเนี่ยจะดูแลอำนวยความสะดวกให้ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ พรุ่งนี้นะครับ วันที่ 16 จะมีส่วนรายชื่อที่ได้สัญชาติ และเอกสารที่ ตัวเนี้ยเวลาเราได้สัญชาติแล้วเนี่ยเอาไปทำบัตรประชาชนเนี่ยนะครับ ผมจะให้ดูรายชื่อของจริงนะครับ เป็นเอกสารนะครับเนาะ ให้ดูว่า เวลาทำขั้นตอนตั้งแต่ต้นน้ำตั้งแต่การจดทะเบียนยันปลายน้ำในเรื่องการขอสัญชาติเนี่ยนะครับ ผมจะให้ดูเอกสาร นะครับเนาะ นะครับ และรายชื่อที่ได้สัญชาตินะครับเนาะ คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ